ฝันเห็นพญานาค กลายร่างเป็นมนุษย์ ฝันนี้เป็นฝันเตือนค่ะ ท่านใดก็ตามที่ฝันเห็นพญานาคกลายร่างเป็นมนุษย์เนี่ยแปลว่าในอดีตชาติท่านเคย เกิดเป็นพญานาคมาก่อน ทำให้สามารถ เดินทางข้ามภพภูมิได้ ฝันเห็น คนกลายเป็นพญานาคเนี่ย คุณควรจะไปไหว้พญานาคที่ตัวเองนับถือนะ ไหว้พญามังกร ไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธ ไหว้พญานาคแถวบ้าน จะช่วยให้ธุรกิจการงานการค้าเจริญรุ่งเรือง จะทำให้หาเงินได้เยอะ ฝันเห็นพญานาคกลายร่างเป็นมนุษย์เนี่ย ช่วงนี้คุณใช้เงินมาก ใช้จ่ายเงินเกินตัว ใช้เงินมากจนเกินไป และก็มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนกับฝูง ช่วงนี้คุณควรจะปกป้องตัวเอง ไม่ควรที่จะหาเรื่องไม่สบายใจ โดยการไปหาเรื่องทะเลาะขัดแย้งกับเขา ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะวิวาทขัดแย้ง มีคนที่อิจฉาท่าน มีคนที่ไม่พอใจท่าน มีคนที่โกรธท่านที่ว่าท่าน เลือกที่จะเฉย คือคุณน่ะเลือกที่จะอยู่เฉยๆ เพราะต้องการสันติภาพภายใน เงียบสงบปราศจากอาวุธ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ช่วงนี้คุณสนใจเกี่ยวกับการทำบุญ การนั่งสมาธิ การตัดสินใจเลือกที่ถูกต้องรอบคอบ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนธาตุไฟ เพื่อนราศีสิงห์ เพื่อนราศีเมษ เพื่อนราศีธนู ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ธาตุไฟที่จิตใจดี มีเกณฑ์ว่าคุณน่ะอาจจะกำลังได้เดินทางไปเที่ยวโบราณสถานด้วยนะ คุณอาจจะกำลัง จะได้ไปเดินเที่ยวแถวปราสาทนครวัด นครธม ได้เดินทางไปเที่ยวปราสาท หินพิมาย มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางไกล การไป ทำบุญในวัดที่ต่างจังหวัด ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะต้องใช้สติปัญญาในการเอาชนะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยค่อนข้างจะเครียดวิตกกังวลคิดมาก ต้องการการสนับสนุน ต้องการการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เป็นช่วงที่อารมณ์เปราะบาง แล้วก็ค่อนข้างจะใช้เงินเก่งด้วย เลขนำโชค 5 6 5 9 5 6 5 6 5 9 5 9 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ